มามากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อน้องเตี้ยอย่าไหม้ละ
เข้าแล้วเนาะ
อืม ที่ที่ข้าวนี่ถึงบ่นี่ที่ข้าวนี่
อืม เดี๋ยวฮอด
อ่า อ่าเหงื่อเอาเด้อ
อืม
อืมตอนนี้มันอยู่
มาเปิด เปิดทางมาเสีย
เปิดทางสิให้ใครเปิดกันบ่นี่ไง
น้ำน้ำจิ้มบ่
มันเชื่อ
ใส่ติงดึงให้
อืม มามาพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวแรง
ข้าวเลย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่แสนคือเก่าคือเดิมเนาะอยู่ในช่วงบรรยากาศตอน ค่ำๆยามแลงพี่น้องเอ้ย เข้ามาหาน้องเตี้ยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ฮ่าโธ่มื้อนี้กะ อ่าพอดีว่า ออกมาแต่บ้านน้องดาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกมาแต่บ้านน้องดาว กะ ลงมาทางนี้เนาะ ว่าสิเข้าไปหาทางลุงน้อยพี่น้องเอ้ย กะก่อนเข้าไปหาทางลุงน้อยกะพอดีทางบ่แสน อั่น ไปหาน้องเตี้ยก่อนเนาะ พอดีว่า อ่าโธ่ แจ้งอยู่บ่ว่าซะดี ภาพนี่ได้แม่นบ่
แจ้งแจ้ง
ได้เนาะ
อืม
โอเคเนาะ
แจ้งแม่
อ่าเบิ่งเบิ่งข้อยสิหาหม้องตั้งกล้องก่อน น้องเตี้ย มื้อนี้มื้อนี้มีแนวมาเซอร์ไพรส์น้องเตี้ยอยู่บ่มื้อนี้ ฮะ มีอยู่บ่มื้อนี้
นั่งรถตลาดเอา
บ่าวว่าเสียงมาไว้มื้อนี้ติ
หือ
รู้แล้วไปตลาด เราไปซื้อมากิน เราไปตลาดที่นู่นแล้วไปเอาเงิน
เอาเงิน
เอาเงินแม่ มาให้
แม่ฮัก
บ่
ฮะ
แม่เฮาแหละ
เอาแม่เจ้าเองนะ
บ่
<laughs> นึกว่าแม่ฮักนึกว่านึกว่าแม่ฮักฝากเงินมาให้โอ้ก็ดีเด้อเนาะ เออแบ่งกันได้กว่าเฮ้ย <laughs>
ผ่านบ่เสียนะติ
ไปมาแชร์นำแหน่เนาะ พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พอดีว่ามาแต่บ้านน้องดาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เวลาจักโมงก่อน ประมาณ
สี่โมง
สี่โมงพี่น้องเอ้ย
เช้า
เนาะหิวข้าว ยังบ่ทันได้กินข้าวแลงอยู่ ได้ลงได้ล่ะแมวน่ะ
เราหาก็มาขายถั่ว
ฮะ
หาก็มาแต่ขายถั่ว
มันจะขายบักทั่วได้บ่ได้ขายบ่บักทั่ว
ขายอยู่ปิดต่อไป
เออไปไปไปเอาขึ้นได้กินก่อน มื้อนี้อะ บ่ได้ซื้อมาฝากน้องเตี้ยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบซื้อมาสู่กินเนาะ กินนำกันแวะกินข้าวเขาสิว่าอะไรกะ แวะกินข้าวเพราะว่ายังบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยก็เลยหิวข้าวแรงตอนนี้นะ บ่ไหวแล้ว มีสองตัว ทำกันบ่ว่าซะดี
สำคัญบ่แซ่น
อ๋อ โอ้ซื้อไปฝากพระเจ้านำพี่น้องเอ้ย โหสิเข้าไปหาลูกน้อยเด้ เข้าไปหาลูกน้อยนำ น้ำน้ำ จะเอาน้ำก่อนเด้อ อืมน้ำก็ยังเหลือตุ๊กเดียวเนาะ ยอดเลยว่าซะดี
คนละ
ทางนั้นทางทางเจ้าของเจ้ายังบ่
คนละฝา
ยังอยู่บ่เบิ่งเจ้า
ยังหน่อยนึงบ่ได้อยู่
อ่า หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ ที่แหละมันเฮากินข้าว เฮากินข้าวสวย
กินเป็นเวลาเข้าง่ายหรือเข้าแลง
อ่า นี่ข้าวเที่ยงเด้นี่สี่โมงนี่
อืมเข้าแลงเนาะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
อากาศดีเยอะ
น้องเตี้ย กินแล้วบ่ข้าวบ่นี่
ยัง
ยังอยู่เอาไว้ไปจูดได้บ่ได้เด้อ ยังบ่ได้กินบ่พอดีเลยแล้วซะ อ่ามา นี่แหละกินนำกันนี่ อืม เจ้าไหนแค่น้ำไหม
อืม
กินข้าวแห้งกินน้ำก่อนติ
อืม
<laughs>
เลิกโรงเรียนได้กำลังเลิกโรงเรียนนี่บ่
บ่ ตอนแลงบ่ได้ไป
ฮะ ยังบ่ได้ไปเบิ่ง เตรียมก่อน ถ้าเตรียมออกก่อนถ้าเตรียมเครื่องออกมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เดี๋ยวกินข้าวแลงนำบ่าวเลยนี่ บ่ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงอันนี้น่ะก็เลย อ้าย เป้าหมายลงมาทางนี้โลดจักสิไปจอดหม้องใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคือใช่โอ้ยไปจอดคือใช่เด้นี่ว่ะอ่าเอ้าจอดนี่แหละว่ะมาลงเตี้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เออมาจอดแวะกินข้าว อยู่บ้านน้องเตี้ยสู่น้องเตี้ยกินเลยให้กินนำกันพร้อมเนาะ มาน้องเตี้ยล้างมือไว้ล่ะล้างมือไป อ่า
เชิญกับว่าเนาะ
อืม โอ้มาสิกล้องเข้ามาซูมใกล้ๆอยู่ นี่ปลาเผาคือเก่า นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อือฮึ
ปลาตัวใหญ่ อ่าต่อ
ปลาลาดเกลือ
นี่ อันนี้มีโอ้อันนี้ อิหยังอันนี้
น้ำจิ้มบ่แจ่ว
แจ่ว
ข้าวปุ้น
ชุดพันเนาะ
กับข้าวปุ้น
กระปุ่นก็มี อยากกินชุดกระปุ่นก็มีบ่บ่ใส่ถ้วยก็ได้
มันต้องใส่ถ้วยบ่
ชวดไปสิรถ
อืม เอาแบบง่ายๆเลยเนาะ
<laughs> ง่ายๆเลย ถูผักเก่าโอ้ยเอามาประชวนดีดอก โอเค มามามาพอใส่ดิ ถ่ายรูปถ่ายรูป
โดยๆ
ยังมาครับยังมาครับน้องเตี้ยมาวันนี้ก็สิได้ตั้งกล้องไว้พี่น้องเนาะแต่กล้องเขาก็สิให้จับเลยก็บ่ได้ได้พี่น้องเนาะ
ย่างกันไว้เนาะ เบิดก่อนเนาะ
อ๋อยังบ่ยังบ่ทันได้กินข้าวคือกันเด้ มียุงบ่มื้อนี้น้องเตี้ย ฮะ อ่าเดี๋ยวบ่แซนตั้งกล้องก่อนเนาะ
เอามือนิ่งเลยเนาะ
โอ้ยุงกินได้เด้นี่
ยุ่งอะไร
อืมมา
เพื่อนน้องเตี้ยแล้วเอาลงมาให้
เออพี่น้องเนาะแม่ตู้น้องเตี้ยมาได้สบายดีเด้อได้มานำเด้อี
เลยสบายด
อ่าโดยโดย
เลย
อ่ามันคือ
เป็นอะไรวะแซนนะ
อ๋อ มาแต่มาแต่ไสเด้ฮะ
น้ำต้มอ่ะนะ
น้ำต้มประตู
พูดน้ำจะพูด
พูดน้ำล่างพูนเด้อบาสลีอยู่พุ่นเด้อน้ำ
เออ อืม
ตุ่มน้ำล่างอยู่ในอ่าง
มาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
เออหิวข้าวโอ้ยว่าเอาไปจูจอดอยู่พุ่นกะแวะมาหาน้องเตี้ยนี่แหละว่า
เลย เลย
ซื้อปลา
เลย
ปลาเผาตัวนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปขายบักทั่วบ่
พี่น้องเนาะ
ขามทั่วเบิ้ลแล้วก็ปิดเบิ้ลแล้วก็ปิดไม้อันนี้นะมาผักบาเซนบาสลี
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืม
ข้าว
เมื่อไรแบ่งกันเด้อ
ของต้อนบ่นี่น่ะ
โอ้ได้ของทอด
โอ้ขายแล้วสายพี่
เลย
อีกแล้ว
น้องเอ้ยเนาะ
ไอของต้อนได้หลายอยู่แต่ว่าบ่ได้ปิดเบิดนี่
มันปิดบ่เบิดมีแต่นา
ขอบใจขอบใจ
เด้อเด้อขอบใจขอบใจ
เลย
เออขอบใจละลาย
มื้ออื่นนี่ว่าสิปิดออกมาขายอีก
เลย
ฮะหมื่นบ่
อื่นปิดอีก
เออ
แต่ว่าปิดเบิดแล้วแล้วก็ปิดไม่
มาพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
มามา มามากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อน้องเตี้ยอย่าไหม้ละ
กินข้าวแล้วเด้อ
อืม
อ
ที่ที่ข้าวนี่ถึงบ่นี่ที่ข้าวนี่
ืม
เรียน
ต้องต้อง
ถึงบ่นี่
ตั้งนี่ก็ได้บ่เซนตั้งนี่บ่
ฮะ ทางนี้บ่
มันจะเรียวฮอด
อ่า อ่าเหงื่อเอาเด้อ
อืม
อืมตอนนี้มันอยู่
เอาเปิด เปิดทางบ่เซน
เปิดทางสิ
อืม
ให้ค่อยเปิดกันบ่นี่ไง
น้ำนี่จิ้มบ่
มันเชื่อ
ใส่จริงๆฮะ
อืม
ไปตลาดไป
มามาพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวแรง
ชื่อผ่านาว
ข้าวแรงเด้อเนาะ
<laughs> นาวก็ได้ผ่าตุ้มดึงกันผ่าพื้นเดียว
อืม ง่ายกันบ่ อืม
เดี๋ยวน้องเตี้ยเอ้าบุก
มามาไปตู้ลงเตี้ย
มากินข้าวมา
กินกิน เลยกินกิน กินแล้วก็ออกไปขาย
อืม
ตอนนี้ตัวเป็นไง
อ่ะ
เลย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ไปแพ้ของกัน ว่าจะเข้าไปหาลุงน้อย
เลย
หิวข้าวก่อน
เห็นเอาไก่มาอยู่บ่มื้อนี้
ลุงน้อยหากับเมื่อวังใดนี่
อ
ลุงน้อืยไปขายเครื่อง
ม อืมเอ้ยเอ้ยแมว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 
แมวเด้อ
แมวแมว
มันตัวนี้มันบ่ไหวปานใดตัวแดงๆ
อืม
เอ้ยเฮาเอามาแต่วัดน่ะไว้ ปะยังไว้
อืม
มันไปเขาเดียวเอาไป
ทำไมกินเด้อ ว่าคนเป็นพงแล้วเผาเขาเนาะ
เลย มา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 
นี่ปักเจือน
น้องเตี้ยยิบเข่าให้มันตั้งหากตั้งหน่อยลูก
อันนี้อันต้องอันนี้ล่อไปเนี่ย
อืม
บ่รอรออยู่ลุง
เพราะว่าเขาเมื่อเขาไปอาบน้ำเนาะ
นั่น
พอแล้วเขาเรียกว่าธรรมชาติไปหน่อย
คนมันล้นเนาะ
อืม
บ่ทันมาดอก
โอ้บอกให้มันก็ได้ได้ไม่ให้มาชอบมาได้
คือว่าลงเอาลง มากินกินข้าวก่อนก็ได้
อืม เออจับเด้อ
หายกันแล้วบัดนี้
นะเบิ้งอืม โอ้ยเนาะ
แมวมือปัดเลยแมว เออเรื่องแมว
อืม ฝนมันติดมือเฮา
ตอนแมวมันหยาดหมามันเป็นไงปัดหัวเลย
บ่
พัก
อืมพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่คือสิหิวข้าวแฮง
อืม กินบ่ปากบ่ตีงแล้วข้อย
หิวข้าวแฮงเด้
กินข้าวให้
<laughs>
<laughs> มือจนสั่นเนาะ
ว่าจะนี่หุ่นดีแล้วเนาะ
อืมอะไรนะพี่น้อง
ท่านอันเมียนหลายมือ
เอาอะไรมาเซ็นสภาพไปแบบ
ลุย
<laughs> ฮะ
ลุยกับงานต่อ
จะ
ลุยอย่างเดียวพาลุยอย่างเดียว
จะพาลุยได้ป่ะ มีจะพาลุยวะ มีจะพาว่าจะดีลุยวะเป็นยังไง
เราจะรีบรีบเขา
เอาอะไรแล้วจนสั้นวะ
หิวข้าวอ่ะ
เออ เอาอะไรว่าจะดีจนสั้นวะ โอ้ยว่ะถ้าของกับท่านดู
เพิ่นแต่ว่าถ้าดีดอกติ
เออ แต่ว่าหากคอย หากพ่อพ่อกับพ่อทนได้อะอดได้คอย
ดึงอย่างเนาะ
พอเป็นงานที่ผ่านคืออะ เขา เขาเที่ยงนี่คือ เขาเช้านี่คือตอนเที่ยง
อืมกินบ่
แม่ง เข้า เข้าเขาเที่ยงคือตอนแรง
เที่ยงคือตอนแลง
เขาเขาเที่ยงเที่ยงคืนบัดนี่ เขาเที่ยงคืนเที่ยงคืนก็ยังกินอยู่เลยพี่น้อง
อืม
แม่น้องเตี้ยยังกิน
เพราะว่า เขาเขายังไม่ได้นอนเด้เขายังเฮ็ดเวียกอยู่เลย อืม เขายังเฮ็ดเวียกอยู่น่ะเขายังไปกินอยู่ อืม อืม
ไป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 
<laughs> แล้ว
แมวกับลูกไล่กัน
งั้นเราเรามาแล้วอยู่พรเพิ่นบ่ได้ขึ้นเด้
มันจะขืนแม่มันไปอยากให้ลูกมันกินนะ
แมว บ่ อ
มันืไปให้ลูกมันกินนะ
ม มันน้อยหลายเฮ้ยจังซี่
เงินยังหลายคนอีกมาแปดโต
โอ้แพ้บ่ตายยังหลายแล้ว นี่น้ำถ่วมมันได้เดือสี่ตัว
อืม
อืม
มาแน่หัวสาวครับ
มันตายเลยแปดโต มาแปดโลทั้งหมด
เหลือจักตัวเหลือสี่
อ๋อ
มันตายสี่
ตายสี่เหลือสี่ อืม
น้ำท่วมสาม
บ่
เดี๋ยวมันหนาวเดี๋ยวมันหนาวมันหนาวอ่ะเดี๋ยวมันก็ตาย
อืม
เบิ่งแมวแล้วลูกได้ไหมให้เพื่อ
มันก็หินเนี่ยบ่สิ
คือบดบ่
อืม
มันเข้าวะ
แม่นเลยหนึ่งบทหนึ่งเขา แบบนี้ได้นี่กับนี่คือกัน
อืมหมองหญ้า
อืม
เขาเขาจะเชื่อบ่
บ่
ฮะ
เข้าสี่นะ
เขาชื่อว่าเจ้าชื่อเจ้าว่าเจ้าชื่อเขาอันนั้นไว้ที่นะ
อืมแม่นแล้ว
<laughs> เจ้าเจ้าชื่อเขาเวลาเขาเจ้ากำลังมาอยู่บ้านปีนี้เนาะ
อืมแม่นแม่น
<laughs> เจ้าเพิ่นซื้อเขาอันนั้นไว้
แม่นแม่นอยู่ ก็กับประเทศหน้าเนาะ
แม่น
แม่นแม่นอยู่
<laughs> กำลังมาอยู่กำลังมาอยู่เอ้ากำลังได้ปีนี้ว่าเต็มที่แล้วแม่นบ่ ถ้าพอเนาะ
แม่นแม่น แม่น
แต่เราซื้อซื้อไว้ซื้อแบบเป็นข้าวอัน เราสั่งเป็นขายเป็นโลอะไรเด้
ซื้อข้าวเคียว
ก็ซื้อข้าวเขียวมาแบบนี้นะ
อืม
แม่น
อ่าบ่แซ่นเว้ายากบ่หายากไปหน่อยเนาะ
ซื้อข้าวเคียว กิโลหนึ่งห้าพัน
<laughs> เออ
เขาว่ากิโลหนึ่งห้าพันในข้าวเคียว
อืมข้าวข้าวเขียวหรือ
น่าสิแม่นแล้วเด้อ
แม่น
อืม
ข้อยข้อยก็บ่จักเด้อ
อืม
แมวเนี่ยดื้อแมวหางตัวแดงนั่นดื้อกว่า
บ่
ตัวนี้แต่ว่าเฮาถิ่มให้แล้วก็แล้ว
อืมอุ้ยๆ
มันก็
อ้อ
โอ้ยหมาน้อยตกใจเบิดเลย
<laughs>
<laughs>
อืมเรือแข็งเรือ
แต๋วแตกบ่ไหวเนาะ
โอ้เนาะสิยัง
ว้ายบ่ไหวเนาะ
สิยังตื่นมาแม่งเลย
<laughs>
สิยังตื่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ขายเช้านี้ก็ได้หาสิบพันขายถั่ว
เนี่ย ทั่วแล้ว
เออ
ปลูกไว้บ่ปลูกไว้
แม่นน้ำนี้แต่ก็พุ่นโคนนั่นยังบ่ทันได้เก็บเบิด
มันก็
ยังหลายอื่น
อืม
อยู่เทิง
ว่าสิเก็บ กับอยู่เทิงนั้น หลายอยู่ พอเพิ่นออกขาย
อืม จักสิกินหยังในแต่ละมื้อกับพี่น้องเอ้ย
ปีนปีนบ่
มีแต่กินแบบนี้แหละ
บึบ อืม
อืม สูตรนี้ยังบ่
ได้เตี้ยข้าวน้ำติ๊บนะ
สูตรนี้ยังบ่คักสูตรนี้
ตัวได้อะ
คือหักก้างออกรถ
หากลางเลย
อา
อ๋อ
อันนี้บ่ได้ปิ้น
บ่น่าบ่น่าบ่น่าจะเปลี่ยนสูตรใหม่
เจ้าบ่รู้สูตรนี่
เนาะ
มีข้าว มีอยู่
โดย
ข้าวน้ำติ๊บ
<laughs> ข้าวปุ้นก็มี
ไม่ต้องเตี้ย เราใช้อะไรนี่นะอุ้ย
เบิ่งหมาเบิ่งแมวเด้อลูก
ยังบ่ฮอดเนาะทานเนาะ
หาก็ได้กระสอบบ้านนี่ แต่วันนี้แบบพอดีออกไปขายในครัวเลยท่านไม่กวาด มันว่าบ่นั่นบ่อื่นเขาบ่ได้ขายในครัวนะว่าสิกวาดบ่อื่น
อืม
จิ้มนะ
กวาดออกเลยพอเพิ่นสิกองไม้ กองอีกหักเราเราโยบพู้นแหละต้นกระโตเราไข่เบิดบวมเบิด
บ่
อ้าวคนมาขลังหน่วยเดียว แล้วปาดขาดเครื่องได้กระโตดอน
อืม โอ้
โอ้
อันยังหน่วยเดียวได้นะข้างตัวนั้นอ่อนเพลียมีแต่ว่าล้อยาพอ
อืม
ล้อ
มาแล้วว่า
อืม เป็นตาย้านแท้
ว่าแล้ว
เอาขาดเครื่องก็ดีได้บ่แสนเห็นนะ
<laughs> ว่าแล้วเนาะ
อืมนู่นนี่
บ่
อ่อนเพลียกี่ดีก็เกือบบ่ได้
ปากมัน ให้ปากท่านนี่
อืม
เอาเราขาดเครื่องเลยเต็มโตแล้ว
โอ้โฮคือมันตก
เอาละฮะมันไม่เรื่องปากกันเอากับมันนี่
มีมะขลังหน่วยเดียวหนึ่งหน่วยสองเอาออกแล้ว
อืม
อืม
ไม่แล้วว่าว่าถ้าพังแต่เนี่ยพอประกาศอะ เอาคือเป็นนั่นเอามันยังอันเดียวมันสิเอาตัวได้ช่วยแล้วอะ
เอาก็รักษาตัวนึงไว้
จังภาษาแล้วกินพิษกินขี้หอยอันนี้ค่ะ
<laughs>
กินอันซื้อมาขี้หอยจูบมาแล้วก็ออมชาขี้เล็ก
หมูหอย เอามากินคมกินอะไรพิษบ่
มันมันมันพิษบ่
อาพี่ได้ประดงเนาะมันก็ไข่บวมหมดแล้วมึงเราฉันได้สิเบ่งอยู่
อื
เรากินพิษบ่ได้
ม
กินยังกับไข่ขึ้นเดียวนี่ทั้งเต็กค่ะ กินพวกกับพิษ
ยากนะส่วนใหญ่เป็นบำรุงกินยาครับเพื่อคือ
แม่นรักษายากเนาะ
ไปกวดห้องหมอเขาบ่ได้กวดให้ได้ อ้าวเขาว่าคนขาดครึ่งเลย
ได้
เนี่ย
มันเบิด
ที่ไปบวชจ้ะ
อืมว่ามันต้องกวดหรือว่าแต่เก่าเนาะ
แม่
อืม
มันเขายังนั่นนั่นอยู่เนาะ
แม่นแล้วต้องตรวจ
อันนี้
อืม
อืม
เพราะว่าหลานใหญ่ก่อนเราว่าจังตายแล้วเราเว้าลีเราเว้าเองเนาะ
อืม
มันมึนตนโตได้เมื่อคืนจ้ะ
<laughs>
ข้าวตายได้เราว่าให้หลานใหญ่ก่อนเราว่า
ไปเรื่อยแล้วเนาะแล้วไปกับ
บ่มีผู้อยู่นำหลานไหนเราว่าแต่สิส่งมันเรียนเรา
ไปกับบูจักไปกันเลย อยู่ไปเรื่อยๆ
แม่น
<laughs>
เดี๋ยวเห็นหน้ากันยังจังว่ายังมื้อนี้เนาะ
แม่ ตื่นขึ้นมาเห็นหน้ากันจะว่ายัง
แม่น
โอ้โหแล้วตัวนี้ <laughs> สู้ไปเรื่อยๆอืม
นั่นเพิ่นอยู่เฮือนพุ่น
ใช่บ่เนี่ย ใช่บ่เดี๋ยวเล่นเล่นมือนี่เนาะ
เดี๋ยวแรงก็ดีเด้อเพิ่น
<laughs> เมื่อคืนนี่ตกใจป่ะเมื่อคืนนี่
คือมาขอ
แม่น
ตกใจ
ฮะ
ตกใจ
มาดูว่าได้เบิ่งให้คลิป
อืม
ตกจากแห้งเดียว
เดี๋ยว <laughs>
กล่องขนมมีเงิน
เราต้องมีเงินด้วย
เออ
มีปลามีปลามีเงินมือเนาะของปลามีเงินมือ
มันไม่เป็นกล่อง
อืม วันนี้ต้อนไหมมือ
บ่มีก็ย่านะ บ่มีก็ย่าคะแนนเฮ็ดหน้ามานะ
มา มามากินข้าวไอ้มือ
เลยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตั้งใจมากินข้าวไอ้มือ
เลย
แม่มากินข้าวอยู่อยู่ให้น้องเตี้ยก่อนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามาแต่
เลย
เมื่อว่าใส่ เป็นหนังตอนนั้นในตู้เมื่อประจูนะทั้งในห้อง
ฮะ
ห้องของไพ่แม่ ห้องเจ้าบ่
ยัง
ห้องเจ้าบ่
โอ้ยพักกระตูนะอันแต่เพิ่นมาพูนเพิ่นไขได้เพิ่นลืมอ่ะ
อ๋อจะว่ามือกันว่ามือไปเบิ่งรู้จักบ่
แม่น
มือพี่เบียร์เด้
ยังไม่ได้ล็อกเลยเพิ่นของเอียบเลย
มือกันว่าพี่เบียร์เอ่อพากันมือที่ว่าพาเพิ่นพาอาจารย์ขึ้นออกไปเบิ่งมื้อนั้นบ่จัก
แม่น
เพราะว่าหลายคนก็แต่ว่าเพิ่นก็เปิดเบิ่งซี่นะ
แม่น
เปิดเบิ่งตรงหน้าต่าง
พี่เบียร์
ออกไปเบิ่งเอาค่อยว่าพักกระตูที่มันคือไปอ่ะ
กุมอัดเลยตอนนี้เนาะ
แล้วเฮายังถ้าเฮาไปอยู่ดีเฮายังเดี๋ยวว่าสิเอาสวรรค์มาเจาะรูให้ใหม่ดอกมีอยู่สวรรค์น่ะ
เลย
มาไปอยู่ก่อนยังเจาะรูแปลงใหม่
เลย
ให้มันอยู่โตมันก่อน
จะเป็นช่าง
แม่น
เออเป็น เป็นช่างหรือมวยช่างนะแก้ไขให้ได้อยู่
เลย
จำฮูมันบ่หลมจำนั่นน่ะ
เลย
มีอันสวรรค์อยู่ เจาะเข้าไปแล้วแล้ว เจาะใหม่ปูนใหม่
เลย
ได้อยู่
ปลาสดีเพิ่นยังบ่ทันกินน้ำบ่แม่
กะตอนเฮือนแม่อุตสาหนะ
ก็ไปกินน้ำ
จ้างบ่มาจนเฮ็ดแทนช่าง
เออเออว่าเจาะใส่รถมือบึ้น
จังนั้นก็
บึ้นรถ
ให้แต่ขายกินน้องเตี้ยเทิงเฮือนพุ่นน้ำมีอยู่ แต่
แล้วช่วงก็ช่วงก็ไปช่วงก็ออกไปอันอืม
เลย ลุงน้อยได้ข่าวดีอีกติ
ข่าวดี
อ่า ได้แต่ข่าวดีแย่ลุงน้อยเนาะพอจังโคได้เมื่อกัน ไอ้ใครโคได้มื้อนี้เนี่ยเอ้าลุงน้อยเป็นหยังวะ
<laughs> อืม
ตอนเฮามาตรงเรื่องเราเห็นแล้วขับรถไป
คิดว่าก็โฮว่ะ
อยู่ไส
งอหัวเพิ่นสม
แมวแมวแมวมองมอง ลงก่อนเจ้าล่ะ
อืม
ลงไปก่อน
อ่ะ ได้ผล
ทิมออกไกลๆลูก
มาบ่ถึง
ต้องออกไกลๆแม่ออกไปหามาทั่วพ่อกันเด้อ
อืม เขายังไม่เบิดบ่
ป้าเฮาเราได้สิบมัด ถั่ว
อืม
มาเก็บมาสิบมัด
ท่านไปหนองนา
เบิ่ง อืมพี่น้องเอ้ย งานได้บาดนี่ ใส่บ่มบ่ำบ่ำก็เดียวเนาะ
กิน กินเบิดเลย
ใส่บ่มบ่ำก็เดียวอะ อยู่แห้งเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ากินกันมันมีเสียงในนิดนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> ดุดับดุดับบ่
แต่แซ่บเนาะ
อืม เปอร์เซ็นต์ปลากับพี่น้องเอ้ยเนาะปลานิ่นก็ได้
อืม อ่ะ
กิน
ค่ะ
แล้วกินแล้ว
กินเบิดเลยกินกินให้มา
อืม อืมเบิ่งเบิ่ง มีแต่สิปิดไว้ไว้บัดนี้ โหแมงวันขึ้นหลายจังวะ
ที่ห้องบ่บ่มีแมงวัน
กินน้ำกับบ่ทัน ขยะเอาน่ะทิ่มได้ปะ ปลาพุ่นเนาะ
ยาแล้วบ่ เบิดแล้ว
ฮะ เออกินเล่มกินเบิดเนี่ย
ปุ่นกะ
ไอ้ ตาปลามักบ่ตาปลา
<laughs>
แต่ก็มักตาปลาได้แต่ก็ อืม ใช่ปะ เบิ่งเจ้ามากินกับปุ้นหรือเปล่า <coughs> บ่าวได้กี้น่ะเด้อ กับปุ้นนี่เฮ็ดแบบว่า แมวก็ลงกันกวนนี่ เนาะผู้น่ะสั่นคนที่
มันอยากกิน นี่เอาตัวนี้ให้มัน
เพราะมันมันสิบ่คาคอมันบ่ล่ะอีหล่ะ
บ่
ฮะ
กูเชื่อก็กิน
ว้าก้างช้ำเนาะ ย่านได้บ่ก็ได้
กลางโคมดิ
ผู้ดึกออกไปผู้
มานำไป
เออก็อย่า
มาบ่เป็นหยัง
ย่านคือกันได้บ่ก็ได้ เนาะ
ไก่ไปกินแทน
อืม ไป อืม
<laughs> ขึ้นคือเก่า
เอาไปเลก น้ำปลา ซั่วกระปุ่นน่ะแซ่บพี่น้องเนาะ ให้กับผักบัวผักหอมซั่วกระปุ่นน่ะแซ่บเลย ผักบัวผักหอมปลาแหลก
บ่ได้โอ้กลางตัวนี้คัก บ่ได้
บ่ได้บ่บัด
กินตัวนี้ไป
มันยังห้องอ่ะ
คือเก่าตัวมันห้องคืนนี่แหละ
มันก็ได้บ่
เลย
อืม โอ้แซ่บเลยน้องเตี้ยเนาะ
เรา
เจ้าอยากกินหยังแซ่บๆเจ้าอยากกินหยังแซ่บๆเลย
หึ แซ่บๆที่สุด
อืม
กินได้
โอ้กินได้จ้ะ อยากกินบ่
อยากกินนะแต่มีเงินซื้อ
เก็บเงินไปเด้อ จ่ายของทัวร์มาได้หลายๆเด้อ
เอาไว้ไปโรงเรียน มันจะบอกกุ้ม
ทำไมไม่เอาเงินนั้นเอาเงินนั้นนั้นมาเขาจะพาไปกิน
หึ
เอาเงินนั้น มามาให้ว่าบ้านเนี่ย
เมื่อคืนนี่นะ
ให้ว่าไปกินชิ้นลาดอยู่มันแคมของ
<laughs>
<laughs> เอาเอา
แต่เงินเท่าคือเก่าแล้ว
แล้วก็เรียกมาพร้อมได้
<laughs>
<laughs> ตกลงบ่
หึ
ตกลงบ่
เอาไปโรงเรียน
เรียกมาเลยกว่า
ค่ะ คันเขาอยากได้ของหลินอันหนึ่งในตัวว่าออกโรงเรียนชื่อๆให้เรา
โอ้ย เนาะ
ออกโรงเรียนเลยที่ไหน
เอาโอเคไปหน่อยเนาะพักไว้ก่อนเดี๋ยวสิขออนุญาต อ่าทำความสะอาดอยู่นี่ก่อน มา พี่น้องเนาะ พักเอาไว้เด้อน้องเตี้ยเด้อ หอยไว้บ่
มันแดงเต็ม มันลงมาแต่กุกยาง
มันตึกยังน่ะ
มันตึก หัวปลา
โอ้แซ่บเป็นอย่างไรอ่ะ เอาเอาปิ้งส้มมาด้วยแน่ <laughs> พาพี่น้องเนาะไม่ได้ทั้งหมดแสนสิไปเวียกก่อนบัดนี้ไป
นี่แม่ตู้ซื้อมาเห็นคือผ้าห่มคือกัน
บ้านลุงน้อย มันยังนี่นะ
เราบ่มีผ้าห่มตุ้ม ญาติกันกับประตูพอพอ
โอ้ยเนาะกระตุ้มแล้วกับมันเออมันดีตัวนี้นะ
ผ้าห่มตัวเก่าแล้วก็ปู
ผมดี
ผ้าห่มตัวเก่านะแล้วก็ปูแล้วมันมีผ้าพื้นเดียวพื้นซ้ำนี่แหละ
เออ อยู่แบบกระต๊อบดีๆรอเนาะ
เลย
โอ้ย
ตอนฝนตกลมพายุมาก็ไม่ได้ไปเลย
อ่าเฮ็ดให้มันดีแบบว่าเฮ็ดได้ดีๆกว่านี้บ่ได้บ่ ให้มันดีๆให้มันดีๆกว่านี้
มันบ่มีไม้
เอาไปสิเลย
เลย
<laughs> เห็นว่ากันเนาะอยู่นี่อยู่นี่จักสิได้ฮุบหอบไปทางไหนก่อนเฮ็ดให้มัน
เต้าขึ้นเฮือนไปเลย
ดีๆอดเอาอดเอาซะเจ้าได้ขึ้นเฮือนใหม่ ไปนอนเฮือนใหม่
จักสิได้
ไปพี่น้องเนาะทางบ่แสน
จนฮอดบุญเดือนหนึ่งเลยยังไม่ได้ขึ้น
เออ
ถ้าห้องน้ำไม่จักนี่
เออว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดน่ะอยู่ฮะ ยังบ่ได้หายยังผู้ใดจังตอนใดแล้วว่ายังบ่ทันได้ ยังเรียน อ่า <laughs> เรียกหลายทางอยู่พี่น้องเนาะ
อันนี้แหละตัวประตูซื้อมาให้นะ
แต่ว่าก็แต่ว่าก็สิสิหา
แล้วก็ชื่อเบอร์ยัง ชื่อเบอร์หกมาให้
อ่า
คือคนมันใส่ได้
อ่า
หัด
มันน้อยบ่
มันน้อยแล้วมันบ่ได้หัดมันเดึงๆหน่อยหนึ่ง
อ่า เดี๋ยว
ก็มันก็ลมอยู่ได้เสื้อ
อ่าพังว่าว่าก่อน
เสื้อเบอร์หายังใส่ได้ค่ะ
<laughs> ว่าไปเลยดิเว้ย อะไรใส่ ยังยังบ่ใส่บ่ได้บ่เสื้อน่ะคือบ่ใส่ซื้อตัวมันใส่ได้โลด
มาได้อยู่มันเลิงมัน
โอ้ย เนาะ
เบอร์หาให้หลม
เออหาซื้อตัวมันใส่ได้เลยเฮ้ยเนาะ
เบอร์หาก็ได้คือกันใส่ได้เบิด
เออ อืมเนาะ
ถ้าชงตัวน้อยๆยังใส่ได้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าพุ่นแหละเดี๋ยว สักพักหนึงก่อนเดี๋ยวว่าสิ อ่าถามรายการเรื่องของนุ่มของน้ำให้เจ้าเด้อจังมื้อใดได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ไปมาหาน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้แหละ
ไปนำบ่าวบ่ อ๋อไปๆครับ
อันนี้แหละประตูใส่บ่ลมเฮาบ่ลม
โอ้เจ้าหัวน้อยเนาะ ตู้เจ้าหัวใหญ่
ใส่บ่ได้ของเรา
ไปลำลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี